Mute the J B L Link View.
The Lightning port, they want to get rid of that too. So
Turn off the canvas.
สวัสดีครับ วันนี้พงอยู่กับพี่ทอม แล้วก็กำลังจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ร้าน dotlife สาขาเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว Ticwatch Pro รุ่นที่ สาม ละ มันจะเล่นอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวพงพาไปดูกันครับว่าในร้านนี้เรามีอะไรที่จะมาเล่นกับตัว Ticwatch Pro รุ่นที่ สาม ตัวนี้กัน
ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มลองใช้ Ticwatch Pro สาม gps ตัวนี้ควบคุมอุปกรณ์ ไอ โอ ที กันนะ เริ่มจาก Nanoleaf Canvas ที่ทอมเคยรีวิวไปเมื่อพักใหญ่พอสมควรกันเลยดีกว่า ฮันน่ะ Turn off the canvas. ที่จริงพงเพิ่งรีวิว Ticwatch ไปเมื่อไม่นานมานี้ป่ะ
ก็ปีนี้แต่จำไม่ได้ว่ากี่เดือนแล้วก็เป็นเป็น
รุ่นอะไรนะ
Ticwatch Pro รุ่นแรก แต่ว่าเพิ่มความสามารถที่จะ Connect ตัว Cellular สี่ จี แอล ที อี เข้าไปได้
อ๋อโอเคโอเคส่วนสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นสเปคอัปเดตขึ้น
ก็เก่งขึ้นในหลาย ๆ อย่างแหละ
อ่าฮะ
อย่างแรกที่ผมชอบคือน้ำหนักมันเบาลง ด้วยด้วยไซส์ที่มันค่อนข้างใหญ่
อ๋อ มันดูดีนะมันดูสวยแล้วก็สายหรือว่าอะไรเงี้ยดูสัมผัสดีเลยทีเดียว
มันดูดีมาก ตั้งแต่รุ่นแรกแล้วผมว่าสายของ
อือฮึ
Ticwatch Pro น่าจะเป็นสายของพวก Smart Watch ที่แบบมีคุณภาพแล้วก็มีความพรีเมียมระดับท็อป ๆ ของตลาดตอนนี้เลย
จุดเด่นอย่างหนึ่งของตัว Ticwatch Pro เนี่ยก็คือหน้าจอของมันที่มีสอง layer ใช่ไหมถ้า
ใช่ ก็คือตอนนั้นที่พงรีวิวเนี่ยก็คือเวลาปกติมันจะแสดงผลด้วยหน้าจอหลักด้านล่าง
อืม อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน หรือเวลาที่เราต้องการที่จะประหยัดแบตมันมากๆเราสามารถปรับให้ตัวนาฬิกาใช้หน้าจอด้านบนเพื่อที่จะประหยัดพลังงานได้สูงที่สุด
อือฮึ อืม อืมรู้สึกว่าเขาจะเรียกว่า Essential Mode ในนี้
อ่าใช่ Essential Mode
ตัวเนี้ยมันมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวชิปเซ็ตที่อยู่ข้างในด้วย เข้าใจว่าเป็น Smart Watch รุ่นแรกที่ใช้ Snapdragon สี่พันหนึ่งร้อย ก็แรงขึ้นแล้วก็ประหยัดแบตมากขึ้น โหมดปกติเนี่ย อย่างที่พงบอกว่าเปิดหน้าจอเป็นสีปกติ สามารถอยู่ได้นานที่สุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เจ็ดสิบโหเยอะมากๆนะ
ใช่ เยอะมากๆ
เยอะมากๆ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น Essential Mode เนี่ย สามารถอยู่ได้ถึง สี่สิบห้า วัน
สี่ของเดิมรู้สึกจะ ยี่สิบ วันมั้ง
แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่พวกนี้มันก็อยู่ที่การใช้งานอีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้ถึง
ใช่
สี่สิบห้า วันเต็มๆอาจจะได้มากบ้างน้อยบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ยังไงก็อาจจะต้องลองดูกันอีกทีหนึ่งเอ่อจุดเด่นเพิ่มเติมที่มันมีเข้ามาในรุ่นนี้อีกสองอย่างก็คือมันมีการวัดระดับค่าออกซิเจนในเลือด
อ่าจากรุ่นเดิมที่ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ ใช่แล้วก็ความเครียดวัดความเครียด
วัดความเครียด
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ จริงๆแล้ว Ticwatch Pro ก็อย่างที่พงบอกแหละว่า คือโดยเฉพาะ Series Pro เนี่ย มันดูดี
ดูดีมาก
มากจริง
แล้วก็สิ่งที่พงชอบที่สุดคือ เวลาที่เราเปิด จี พี เอส อย่างเงี้ย ต่อให้เราขับรถอยู่ เราก็ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เพราะว่า
อ่าฮะ
ตัว จี พี เอส มันจะแสดงหน้าจอบนนาฬิกาได้เลย
ใช่
เราก็แค่ยกขึ้นมาดูนิดนึง แล้วก็ขับต่อ
เออ
เราไม่ต้องละสายตาออกจากถนนเยอะเท่าไหร่
เรายังไม่ได้พูดใช่ไหมว่ามันเป็น Smartwatch Wear โอ เอส ก็ Wear โอ
ยังไม่ได้พูดเลย
เอส ก็เป็นของ Google
Google
แน่นอนมี Google Assistant built-in นะ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านทางนาฬิกาได้เลย แล้ว
อ๋อ
จริงๆ วันนี้เราก็จะมา test กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที หลาย ๆ อย่าง อย่างที่คนดูน่าจะได้เห็นว่ามันล้อมรอบตัวเราอยู่พอสมควร
ใช่ แม้กระทั่งหลอดไฟที่อยู่ด้านบนของเราก็สามารถใช้นาฬิกาเรือนนี้สั่งเพื่อที่จะเปิดปิด
เออเออเออ
หรือว่าปรับความสว่างปรับสีได้ทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่ ทำได้ทุกอย่างเลย มันกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด ด้วย แล้วก็สามารถใช้ใส่ว่ายน้ำได้
ใส่ว่ายน้ำได้คือจริงๆผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างไปทางแบบไฮบริดนิดหน่อย
อืม
มันค่อนข้างจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้าง smart แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะออกกำลังกาย
อืม
ก็สามารถใช้เรือนนี้ในการ tracking ต่างๆ
อืม อืม
แล้วภาพลักษณ์ก็ยังคงภาพลักษณ์สำหรับคนที่เหมาะสำหรับการออกกำลังกายได้ด้วย
อืม จริงๆ Google Fit เนี่ยสามารถใช้ track การออกกำลังกายได้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ได้ดีนะได้ดีนะ
เออก็อย่างอื่นก็มีปกติเนอะ เอ็น เอฟ ซี มีเหมือนกันปกติมี จี พี เอส built in Smartwatch Wear โอ เอส เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้กับอุปกรณ์ iOS ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะมี
บางอย่างเนี่ยที่ถูกลดทอนถูกตัดออกไปบ้าง
บาง อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ compatible ที่สุดก็ใช้กับ Android
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะใช้ควบคุมอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ ได้ยังไงบ้าง
They want to get rid of that too. So
ก่อนที่เราจะไปลองใช้ Ticwatch Pro สาม จี พี เอส ตัวนี้ควบคุม ไอ โอ ที device อื่นๆ ภายในบ้านเนี่ย ตอนนี้ทอมขอพาแวะมาดูอุปกรณ์อีกหมวดหนึ่งก่อนละกัน มันเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้สั่งการเพื่อควบคุม ไอ โอ ที device ต่างๆ ภายในบ้านได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใส่นาฬิกาแบบนี้ หรือว่าอาจจะไม่ต้องการที่จะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวางของพวกนี้ไว้ตามจุดต่างๆ ภายในบ้านเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้สั่งการ ไอ โอ ที device ต่างๆ ภายในบ้านได้เหมือนกัน เริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยกับ Google Nest Mini ตัวนี้ จริงๆ แล้ว Google Nest Mini เนี่ยแต่ก่อนมันมีชื่อว่า Google Home Mini ซึ่งทอมใช้มานานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาก็ rebrand ใหม่เป็น Google Nest Mini ก็คืออุปกรณ์ใน line Google Home เนี่ยมันจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Google Nest หมดเลย ตัว Google Nest Mini เนี่ยก็เป็นลำโพงอยู่ในตัว เสียงก็ดังดีพอสมควรนะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดไมค์ตรงนี้ได้
ไมค์ปิดอยู่นะ ถ้าจะเปิดอีกครั้ง ให้เลื่อนสวิตช์ด้านหลังของอุปกรณ์นี้
<laughs> นี่ไงโอเค เวลาที่เราตั้งมันหลาย ๆ ตัวใกล้ ๆ กันเนี่ยเราต้องปิดไมค์เอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันตีกันเอง โอเค ตัวต่อไป ตอนนี้ก็มากันที่ตัวที่ สอง นะ Google Nest Hub หรือในชื่อเก่าก็คือ Google Home Hub ตัวเนี้ยก็จะมีลำโพงด้านหลังเหมือนกัน แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันมีจอด้วย มันสามารถใช้ดูพวกวิดีโอ YouTube หรือว่าอะไรเงี้ยได้ ก็ดูได้ดีพอสมควร แต่ว่าส่วนที่ทอมชอบที่สุดเลยของ Google Nest Hub เนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้ควบคุมพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆเนี่ยมันจะมีเมนูที่เราสามารถเข้าไปเลือกควบคุมได้แบบง่ายๆ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเปิดปิดไฟเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูแล้วมันก็จะโชว์ที่หน้าจอได้เลยว่าให้เรากดยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ามีอย่างตัว Google Nest Hub เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็กดเลือกเปิดปิดได้เลย Mute the เจ บี แอล Link Fuse.
The Lightning port. They want to get rid of that too. So
ตัวต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือตัวนี้ Ambi Climate สอง ตัวนี้ทอมใช้อยู่ที่บ้านด้วย มันดีมาก มันเป็น Remote Air ที่เราสามารถควบคุมได้ด้วย Google Assistant หรืออีกในหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ Ticwatch Pro สาม จี พี เอส ตัวนี้ควบคุมได้นั่นเอง เวลาก่อนที่ทอมจะกลับบ้านเนี่ย ตอนเลิกงานกำลังจะกลับบ้านเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านอะไรเงี้ย ทอมก็จะสั่งผ่าน Google Assistant เลยว่าให้เปิดแอร์ที่บ้านรอไว้ มันก็จะได้เย็นพอดีตอนที่เรากลับถึงบ้านแล้วอะไรอย่างนี้
Got it. Turning on the living room.
นี่นี่นี่มีอีกอันนึงที่อยู่ไกลๆตรงนั้น เราสามารถสั่งเปิดปิดม่านได้ด้วย เดี๋ยวลองนะ Open the curtain อีกอย่างหนึ่งที่ทอมอยากได้มากๆเลยก็คือหลอดไฟ Philips Hue ด้านบนนี่แหละ คือไม่ได้อะไรมากหรอก จริงๆแล้วเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจจะเดินไปกดสวิตช์ไฟก็เลยชอบที่จะสั่งทุกอย่างด้วยเสียง เดี๋ยวลองสั่งให้ดูเลย Turn on the lobby light เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ลองเปลี่ยนสีให้ดู Change the lobby lights to blue. เมื่อกี้ที่ทอมลองเปิดปิดผ้าม่านให้ดูเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าการที่เราจะใช้ตัวนั้นได้เนี่ยเราต้องมีตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือ Aqara Hub เป็นเหมือนกับศูนย์กลางควบคุม แล้วเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมเนี่ยอีกหลายอย่างที่สามารถทำได้อีกหลายฟังก์ชันเลย เชื่อมมาที่ Hub ตัวนี้ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ Google Assistant อีกทีนึงทำให้เราสามารถที่จะสั่งงานมันได้ด้วย Ticwatch สาม Pro จี พี เอส นี่เลยอุปกรณ์เสริมของ Aqara Hub ที่ทอมบอก มีเซ็นเซอร์แบบหลาย ๆ แบบนะ ทั้งตรวจสอบอุณหภูมิความชื้น ความกดอากาศ ตัวม่านที่บอกเมื่อกี้มีเซ็นเซอร์เยอะมาก เนี่ยก็มาเลือกได้ตามนี้เลย เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ผ่าน Google Assistant ก็เสร็จกันไปแล้วนะกับการทดลองใช้วันนี้
จริงๆ หลาย ๆ อย่างไม่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็ใช้เสียงใช้เสียงสั่งงานได้
เออ เออ
ซึ่งจริง ๆ ตอนแรกผมคิดว่าการลุกไปเปิดปิดสวิตช์เองมันจะแบบคล่องกว่า
เออ มีเรื่องเล่าให้ฟังพอดีเลย
ว่า
คือพี่อ่ะก็เคยคิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการที่เราจะลุกขึ้นไปเปิดหรือปิดสวิตช์เนี่ยบางทีมันง่ายกว่าพูดอีกนะ
ใช่
แต่เมื่อวานเกิดอะไรไม่เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าที่บ้านเน็ต
พอใช้แล้ว
maintenance
อ่า
เออก็คือเราไม่สามารถใช้
อ๋อ
พวกคำสั่งเสียงได้ใช่ไหม
อ่า
รู้สึกขี้เกียจมากเลยที่จะต้องแบบลุกขึ้นไปปิดสวิตช์อะแบบ มันไม่ใช่อ่ะ คือมันไม่ใช่
เอ้ยแต่แต่พอพงลองใช้ครั้งแรกอ่ะ
เออ
รู้สึกทันทีว่าแบบเฮ้ยมันง่ายอ่ะเพราะเราฟังเพลงอยู่แล้วเราอยากจะลดเสียงหรือเปลี่ยนเพลงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องควานหารีโมทไม่ต้องมานั่งหาโทร่ศัพท์
อ่าฮะ เออ เออ ใช ใช่
อยากได้สั่ง
เออ
เราก็ได้ละ
และจริงๆอย่างอ่ะอย่างตัวเนี้ยขอพูดหน่อยละกันก็คือมันจะมีแบบที่เราสามารถที่จะกดจากหน้าจอได้ด้วยเพื่อที่จะควบคุมมันก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ไง
อ่า เราก็ไม่ต้องไปเดินหาสวิตช์ตามจุดต่างๆก็สั่งจากตัวนี้ได้เลย
ใช่ ใช่เออแต่ก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องลงทุนนิดนึงเนาะก็ประมาณนี้วันนี้ได้มาลองของหลายๆอย่างที่ dotlife สาขา Central World ก็สนุกดีเนาะ
ก็มีหลายๆอย่างที่จริงๆหลายๆอย่างเราได้จากในนี้อยู่แล้วอย่างแท่นวาง iMac
อ่าฮะ
เราก็ซื้อที่นี่
ใช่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 เราซื้อเราเป็นลูกค้าประจำของเขามา
เราก็
หลายเพลา
เวลามาเราก็เดินเข้ามาหาอะไรอยากได้ก็ซื้อกลับไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสหรือว่าสนใจในเรื่องอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ รวมถึงแน่นอน Ticwatch สาม Pro จี พี เอส ตัวนี้ก็สามารถมาดูได้ที่ dotlife ทั้งสาขา Central World หรือจะเป็นสาขาอื่นๆทั่ว กรุงเทพและประเทศไทย ขอบคุณมากๆแล้วกันทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ เราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ